เผยข้อมูล SAMSUNG กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด หกร้อย ล้านพิกเซล เผยข้อมูล SAMSUNG กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด หกร้อย ล้านพิกเซล ล่าสุดได้มีการเผยหลักฐานยืนยันภาพสไลด์ที่แสดงให้เห็นว่าทาง SAMSUNG กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์รับภาพความละเอียดสูงถึง หกร้อย ล้านพิกเซลครับ จากสไลด์ที่เผยมาจะเห็นถึงข้อมูลบางส่วนของการพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องใหม่ของทาง SAMSUNG ตั้งแต่สเปคไฮไลท์จนถึงเบื้องหลังการทำงานครับ โดยระบุว่าการพัฒนานี้เกิดขึ้นจากเทรนด์การถ่ายวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค และ แปด เค ที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ครับ ซึ่งทาง SAMSUNG ต้องการตอบโจทย์กับเทรนด์นี้ด้วยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยให้คุณภาพของงานไม่ถูกลดทอนมากเกินไป แม้จะเป็นการถ่ายซูมก็ตามครับ แต่ตัวเซ็นเซอร์ ISOCELL หกร้อย ล้านพิกเซลนี้ยังไม่พร้อมใช้งานเร็วๆนี้นะครับ เพราะทาง SAMSUNG จะต้องแก้ปัญหาเรื่องความนูนของกล้องก่อนครับ โดยที่เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งส่วนศูนย์จุดห้าเจ็ด นิ้ว จำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของด้านหลังสมาร์ทโฟน และจะนูนออกมาประมาณ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ เอาล่ะครับ เราก็ต้องมารอดูกันต่อละครับว่าทาง SAMSUNG จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้เสร็จเมื่อไหร่นะครับ